ภายหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้ยื่นคำชี้แจงในการต่อสู้คดีล้มล้างการปกครองต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรคก้าวไกลโดยนายพริศวัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคได้ประกาศว่าในวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้พรรคจะแถลงถึงแนวทางการต่อสู้ทางคดีพร้อมทั้งเผยแพร่เอกสารที่ได้ยืนยันต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อสาธารณชนก้าวไกลมีเจตนาอะไรที่จะมาแถลงข่าวการสู้คดีก่อนที่ศาลจะพิจารณาลงมติก้าวไกลคิดว่าการแถลงจะดึงมวลชนให้ออกมาปกป้องข่มขู่ศาลทางอ้อมใช่หรือไม่และข้ออ้างที่ว่าความผิดยังไม่สำเร็จมันสามารถใช้ได้หรือไม่ในกรณีที่ต้องการล้มล้างการปกครองวันนี้เจ็ดดอกจิกจะมาสรุปให้ฟังครับหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ขยายเวลาในการส่งเอกสารชี้แจงเพื่อแก้ต่างตามข้อร้องเรียนเรื่องล้มล้างการปกครองศาลก็ได้อนุญาตและขยายเวลาให้หลายครั้งจนในที่สุดวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรคก้าวไกลก็ได้ยื่นเอกสารคำชี้แจงโต้แย้งข้อกล่าวหาล้มล้างการปกครองโดยมีหลักใหญ่ใจความอยู่ สาม ประเด็นได้แก่ข้อที่ หนึ่ง พรรคไม่ได้เจตนาล้มล้างการปกครองซึ่งประชาชนคนไทยสามารถคิดเองได้จากพฤติกรรมของพรรคและบรรดาแกนนำก้าวไกลการบอกว่าไม่มีเจตนาจึงไม่ต่างอะไรกับผู้ต้องหาคดีต่างๆที่บอกว่าไม่มีเจตนาข้อที่ สอง การเสนอนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นการใช้อำนาจนิติบัญญัติโดยชอบธรรมและกกตไม่เคยท้วงติงเมื่อพรรคนำเสนอเป็นหนึ่งในสามร้อยนโยบายหาเสียงข้อนี้มีความจริงเพียงครึ่งเดียวที่ว่าการแก้ไขกฎหมายเป็นการใช้อำนาจนิติบัญญัติโดยชอบธรรมแต่มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นไม่มีใครได้รับความชอบธรรมให้มาแก้ไขตามที่พรรคก้าวไกลกล่าวอ้างและที่โยนไปให้กกตว่าไม่ทักท้วงนโยบายแก้ไข หนึ่งหนึ่งสอง ก็ไม่ต่างอะไรกับพวกปล้นฆ่าแล้วบอกว่าก็ไม่เห็นตำรวจจะท้วงติงอะไรและข้อสุดท้ายข้อที่ สาม ซึ่งเป็นข้ออ้างที่พรรคก้าวไกลใช้มาตลอดว่าการล้มล้างการปกครองถือเป็นความผิดที่ยังไม่สำเร็จเพราะว่าร่างพรบฉบับนี้ยังไม่เคยถูกบรรจุเข้าเป็นวาระพิจารณาในสภาเสียด้วยซ้ำข้ออ้างนี้แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะออกมาจากพรรคการเมืองที่อวดอ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่ทำการเมืองแบบใหม่และจะเข้ามาเป็นอนาคตของประเทศเช่นมีกลุ่มคนไม่หวังดีวางแผนลอบสังหารผู้นำฝ่ายค้านและแกนนำพรรคก้าวไกลแต่ถูกจับได้ก่อนกลุ่มคนนั้นก็มีความผิดในหลายข้อหาอย่างน้อยก็พยายามฆ่าวางแผนเตรียมการมิใช่ไม่มีความผิดนอกจากนี้นายพริศสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลระบุไว้ด้วยว่าในวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนนี้จะมีการแถลงข่าวและเผยแพร่รายละเอียดคำชี้แจงทั้งหมดให้สาธารณะได้รับทราบเพื่อให้ได้เห็นถึงแนวทางต่อสู้คดีของพรรคโดยคาดหวังว่าจะสร้างกระแสความไม่พอใจของมวลชนสีส้มมาแสดงพลังกดดันศาลรัฐธรรมนูญล่วงหน้าก่อนการตัดสินแล้วทำไมต้องแถลงในวันอาทิตย์ก็เพราะเป็นวันที่ เก้า ซึ่งออกเสียงตรงกับชื่อพรรคก้าวไกลเพื่อเป็นสิริมงคล ขวัญและกำลังใจแก่คนในพรรคหาใช่เป็นวันที่สะดวกที่สุดทุกคนว่างตรงกันตามที่นายพริษฐ์อ้างแต่นายพริษฐ์และพรรคก้าวไกลคงลืมไปว่าเดือนมิถุนายนคือเดือนหกเมื่อเลือกวันที่เก้าเดือนหกก็ไม่ต่างอะไรกับการก้าวไปแล้วหกล้มหกขมำแต่เรื่องนี้พรรคที่ไม่มีศรัทธาในการกราบไหว้บูชาคงไม่ได้สนใจอะไรนักสำหรับการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นคาดว่าจะใช้เวลาในการพิจารณาคำชี้แจงของก้าวไกลไม่นานเพราะหลักฐานต่างๆมันชัดเจนมาตลอดอยู่แล้วอย่างเร็วที่สุดศาลอาจลงมติกันในวันที่สิบสองมิถุนายนที่จะถึงนี้หรืออย่างช้าในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอน